สวัสดีครับ วันนี้ลุงจะมาพูดในคลิปหัวข้อเรื่องอริยสัจจะสี่ประการ วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด บันทึกตามความเข้าใจ ข้อ แปด เก้า ของบุญกิริยวัตถุสิบ ข้อ แปด คือสนทนาธรรม ตอนนี้ยังไม่มีใครสนทนาธรรมกับลุงนะ ลุงก็สนทนาธรรมกับตัวเองไปก่อนละกัน ข้อ เก้า คือการสั่งสอนธรรมลุงไม่ได้มีเจตนาที่จะมาสั่งสอนธรรมให้แก่ท่านสาธุชนทั้งหลายนะครับ ลุงก็เอามาสั่งสอนธรรมเตือนความจำคืออัดคลิปนี้ไว้ดูเองนะครับ ให้มันจำได้ให้มีความเข้าใจ จะได้ไม่ต้องอัดคลิปต่อไงครับ เพราะว่าถ้าเข้าใจแล้วมันจะเป็นปัญญาเจตสิก ติดตามลุงไปในทุกภพทุกชาติจะไม่เสื่อม ไม่เสื่อมคลายนะ ไม่ต้องอาศัยบันทึกหรือคลิปวิดีโอใดๆทั้งสิ้นนะครับติดตัวลงไป ทีนี้ก็ มันอาจจะเป็นวิทยาทานนะครับ อาจจะเป็นธรรมทาน นะครับ ในหัวข้อสองของเรื่องทานามัยในบุญกิริยาวัตถุสิบก็ได้ ใครจะไปรู้ <laughs> ถ้าบางท่านเข้ามารับฟังอาจจะได้ประโยชน์ก็ได้นะครับ แต่ว่าคิดว่าคงไม่เป็นโทษนะครับ คุยเรื่องธรรมะและเป็นโทษเนี่ยก็ไม่น่าจะใช่แล้วนะครับ เอาละนะ เราจะมาเข้าเรื่องกันสักทีหนึ่งนะ อริยสัจสี่ ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง คำว่าอริยสัจสี่หมายถึงว่าความจริงของผู้เจริญ ความจริง ที่รุ่งเรืองที่เจริญนะครับ ที่ไม่เสื่อมนี่นะ มีสี่ประการก็คือหนึ่งทุกข์ ทุกข์นี่คือความไม่สมหวัง ทั้งหลายทั้งปวง ในผู้ที่แหวกเวียนว่ายตายเกิด ในโลกธรรมสี่คือลาภยศสุขสรรเสริญ แล้วก็โลกธรรมอีกสี่ก็คือสิ่งที่มาตรงข้ามกันก็คือความเสื่อมทั้งจากลาภยศสุขสรรเสริญรวมเป็นแปดประการบางคนก็เรียกว่าโลกธรรมแปด คือมีและไม่มีนะแต่ลุงเอาแค่มีคือเป็นโลกธรรมสี่แล้วกันอ่ะ คือทุกคนเนี่ยก็ใฝ่ฝันอยากจะได้ได้ลาภยศสุขสรรเสริญทั้งกันทั้งนั้นอ่ะท่านยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่นะครับ แต่ถ้า มันไม่สมหวังนี่คือความทุกข์นั่นแหละรวมทั้งพวกพยาธิสภาพความแก่ชราโลโหยโรยแรงไม่มีเรี่ยวแรงเตะปี๊บไม่ดังนี่ก็ถือว่าเป็นความทุกข์ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ลุงลุงไม่ทุกข์หรอกนะ <laughs> แต่พี่ไม่ดัง ก็เรื่องของเรื่องคนอื่นไม่ใช่เรื่องของลุงลุงเตะไม่ดังมานานแล้ว <laughs> ข้อที่สองนะ สาเหตุของทุกข์ โอเคเรียกว่าสมุทัย สาเหตุของทุกข์เนี่ยนะครับเรื่องสมุทัยนี้มันเกิดจากตัณหา ตัณหานี่คือความทะยานอยากนะแปลว่าความทะยานอยากนะครับมันมีสามอย่างด้วยกันอันแรกที่รู้กันอยู่แล้วก็ทุกคนชอบมันด้วยนะเรียกว่ากามตัณหาเรียกว่าใครไม่ชอบก็บอกลุงมา <laughs> อันที่สองภาวะตัณหาไม่อยากเป็นนู่นนี่นั่นเอออยากเป็นนู่นนี่นั่นไงภาวะตัณหาภาวะนี้อยากเป็นนะอยากเป็นนู่นนี่นั่นนะครับ อืมนะอันที่สามคือไม่อยากเป็นนู่นนี่นั่นคือวิภวะตัณหา ไม่อยากเป็นนู่นนี่นั่นนะอันนี้ก็สาเหตุของทุกข์ละนะครับอันที่สามนิโรธนิโรธเป็นผลของการดับทุกข์ เอ่อก็ต้องดับด้วยปกิจจะ สมุปบาทสิบสองขั้นตอนปกิจจะ สมุปบาทสิบสองขั้นตอนนี้ใครไม่รู้นะท่านใดไม่รู้ก็ไปหา หาท่องจำไว้หาทำความทำความเข้าใจไว้นะครับ ท่านจะได้มองเห็นอริยสัจสี่ประการได้เร็วขึ้นนะครับ มีทั้งหมดสิบสองขั้นตอนเริ่มจากอวิชชาไปถึงมรณา และจากมรณาย้อนไปหาอวิชชาใหม่ลุงไม่ไล่เรียงนะครับเพราะมันมันอยู่นอกสโคปของการบรรยายนี้เดี๋ยวมันจะยาวไปแต่โดยย่อๆแล้วเนี่ยของปกิจจสมุปบาทเนี่ยนะครับ ก็เป็นขันธ์ห้า รวบรวมย่อออกมาเป็นขันธ์ห้าคือมีรูปกับนาม รูปก็คือรูปธรรมที่ตกกระทบต่ออายตนะทั้งหกคือตาหูจมูกลิ้นนะครับผิวหนังหรือกายแล้วก็ใจคือมนสิการเนี่ยแหละครับนะครับแล้วก็เวทนาสัญญาสัญญาสังขารวิญญาณนี่เป็นนามธรรมเวทนาคือความรู้สึก ชอบไม่ชอบทุกข์สุขสัญญาคือการจำได้หมายรู้นะครับสังขารคือการความนึกคิดอันเกิดจากการปรุงแต่งของจิตและเจตสิกตามสัญญาและเวทนาที่ที่เกิดขึ้นนั่นแหละครับแล้วก็วิญญาณวิญญาณคือการรู้แจ้งในอารมณ์อารมณ์คือสิ่งที่ถูกรู้นะครับก็คือรูปนั่นแหละที่มาตกกระทบต่ออายตนะ ตอนนี้ไอ้รูปที่มาตกกระทบต่ออายตนะเนี่ย มันเป็นเป็นสภาพธรรมคือสภาพธรรมที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงนะแต่คนเราเนี่ยไปตีความหมายผิด ไปตีเป็นสมมติบัญญัติด้วยความไม่รู้นะครับตัวอย่างเช่นยกตัวอย่างนะเช่นฟิล์มภาพยนตร์ภาพยนตร์หรือ motion picture เนี่ย เป็นเรื่องเป็นราวนะครับถ้ามาตัดต่อดูทีละเฟรม นะของแผ่นฟิล์มสามสิบห้ามอมอทีละเฟรมทีละเฟรมมันไม่มีความหมายเลยนะครับ มันไม่รู้เรื่องเป็นเรื่องเป็นราวเลยล่ะนะครับ เนี่ยนะอันนี้คือ การมองให้เห็นตรงกับความเป็นจริงคือมันไม่มีอะไรเลยมันสิ่งที่ปรากฏขึ้นเป็นภาษามากระทบต่ออายตนะเท่านั้นเองทีละหนึ่งทีละหนึ่ง ก็คือเฟรมภาพยนตร์หรือในแผ่นฟิล์มทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะครับแต่มันเร็วมากใช่ไหมในแผ่นฟิล์มภาพยนตร์น่ะมันเกิดดับเกิดดับสิบหกครั้งต่อวินาทีจึงกลายเป็น motion picture <laughs> หรือเป็นภาพยนตร์เป็นเรื่องเป็นราวและมีเสียงด้วยนะครับทำนองนี้เป็นต้นนะก็เลยไปกันใหญ่นะ ให้เราพิจารณาว่า ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยรูปนามเนี่ยมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็ไม่ใช่ตัวตนนะครับซึ่งความจริงมันเป็นเช่นนั้นจริงๆนะแต่เราเราชอบประเภทที่ไปปรุงแต่งมีรสชาตินะมีบันเทิงสุขเราไปติดอยู่กับสิ่งเหล่านั้นนะครับ ข้อที่สี่ ข้อสี่คือมรรค มรรคคือวิธีปฏิบัติเพื่อการดับทุกข์ ก็ใช้มรรคมีองค์แปดเป็นหลักนะครับคือมรรคมีองค์แปดประกอบว่า ต้องหนึ่งนะข้อหนึ่งนะมีเห็นเห็นว่าชีวิตนี้เป็นทุกข์จึงจะเรียกว่าเป็นมีสัมมาทิฏฐิ มีความเห็นถูกถ้าไม่เห็นว่าชีวิตนี้เป็นทุกข์ก็จะเป็นมิจฉาทิฏฐิอยู่นะ อย่างนี้เป็นต้นนะอันที่สองดำริชอบนะครับสองดำริชอบว่าเมื่อเป็นอย่างเช่นนี้แล้วเราจึงมีจุดประสงค์ที่จะอยากจะออกจากทุกข์นั้น เชื่อได้ชื่อว่านี่อันเนี้ยดำริชอบแล้ว คือมีจุดประสงค์ตั้งจุดประสงค์ที่จะออกจากทุกข์อันที่สามมีวาจาชอบคือไม่พูดไม่พูดปดด่าว่าส่อเสียดใคร นะครับพูดในสิ่งที่ดีเป็นประโยชน์อันนี้เรียกว่าเป็น มีวจีสุจริตนะครับอันที่สี่นะครับการงานชอบ การงานชอบนี้ก็ประกอบด้วยอิทธิบาทสี่นะครับแล้วก็เนี่ยแหละ นะอิทธิบาทสี่คือฉันทะวิริยะจิตตะวิมังสะนะฉันทะคือความพอใจในการทำงานจิตตะ นะ ฉันทะวิริยะวิริยะคือความเพียรนะในการทำงาน จิตตะคือการใส่ใจในการทำงานไม่อู้งานนะแล้วก็วิมังสะคือการไตร่ตรองพิจารณาในการทำงานเพื่อทำให้งานการมันดีขึ้นนะครับหรือไม่มีข้อบกพร่องเนี่ยนะ อันเนี้ยนะเรียกว่าการงานชอบเป็นกายสุจริต เป็นการกระทำนะ กรรม สุจริตประเภทหนึ่งนะครับ ต่อไปนะข้อที่ห้าอาชีพชอบอาชีพชอบคือไม่ผิดศีล ตามข้อบัญญัติของ ศาสนาพุทธนะของเรานะคือศีลข้อหนึ่งก็คือว่าไม่ไม่ประกอบอาชีพที่เบียดเบียนชีวิตสัตว์เลือดเนื้อชีวิตสัตว์ไม่เอานะ ทำนองนี้เป็นต้นนะอันที่สองก็คือว่าไม่ลักทรัพย์ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ทุจริตเนี่ยไม่คอร์รัปชัน อันที่สามไม่ประพฤติผิดในกาม หรือเอาลูกเอาเมียคนอื่นเขาไปประกอบอาชีพที่มันผิดผิดกฎหมาย อย่างเงี้ยนะไม่ค้ามนุษย์ต่างๆพวกนี้นะอันนี้ก็ใช่นะ ต่อไปนะ อันที่สี่ก็คือไม่พูดปดนะครับ ไม่พูดปดนี่ก็พูดไปแล้วในเรื่องของวาจาชอบนะครับอันที่ห้าคือไม่ไม่เสพสุราเมรัยหรือไม่ค้าของเสพสารเสพติดนะนะครับไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะเรื่องสุราเมรัยหรือสารเสพติด นี่นะเรียกว่าอาชีพชอบนะครับ อ่าละนะ ข้อที่หกความเพียรชอบความเพียรชอบนี้ก็คือละชั่วทำดีหมั่นในการที่จะละทำกรรมชั่ว ไม่สะสมอกุศลนะ แล้วก็ทำความดีให้เพิ่มพูนขึ้นเรียกว่าสะสมแต่กุศล นานๆเข้ามันก็จะมีแต่กุศลหรือคุณงามความดี ความที่เป็นบาปทั้งปวงก็จะหายไปเองลดน้อยไปเองนะ อันที่เจ็ดก็คือมีสติชอบสติชอบคือมีสติรู้ลมหายใจเข้าออกว่าสั้นยาวผันแปรเป็นอย่างไรกระทบกับอะไรทำนองนี้เป็นต้น เรารู้ว่าลมหายใจแต่ละครั้งแต่ละรอบมันไม่เท่ากันมันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานั่นนะก็ทำให้เขาเกิดเกิดสติเอ่อเกิดสมาธิชอบนะครับ เอ่อเกิดสมาธิชอบคือรู้เลยว่าไอ้รูปที่เกิดขึ้นนะรูปัง รูปนามที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็ไม่ใช่ไม่ใช่ตัวตน ก็เนื่องจากลมหายใจเนี่ยอานาปานสติ นะครับที่มาเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ในในทุกทุกวิทุกเกือบจะทุกวินาทีนะหรือทุกลมหายใจเข้าออกในชีวิตเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยงอันนี้คือสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุดที่เราจะสามารถที่จะรับรู้และพิจารณาได้นะ อันนี้สิ่งที่ มีอยู่กับตัวเองไม่ต้องอาศัยปัจจัยภายนอกในการที่จะเรียนรู้ อาศัยลมหายใจเนี่ยในการเรียนรู้ นามะรูปังอนิจจังทุกขังอนัตตาคือ ใจและกายนี้ไม่เที่ยงเป็นทุกข์แล้วก็ไม่ใช่ตัวตนนะธรรมทั้งหลายนะครับธรรมทั้งธรรมทั้งหลายคือสิ่งที่มีจริงเป็นจริงปรากฏขึ้นจริงนั้น ไม่ใช่ตัวตนสัพเพธัมมาอนัตตาติ ไม่สามารถมาคัมชาได้นะครับไม่ใช่คนวัตถุสิ่งของไม่ใช่เรา นะที่จะยึดมั่นถือมั่นเป็นตัวเป็นตน เราจะไม่ใช่เราเราไม่ใช่เราจะเข้าใจ เมื่อเราไม่ใช่เราแล้วจึงลด สักกายสักกายทิฏฐิได้คือไม่ยึดยึดมั่นถือมั่นในตัวตน เมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นในตัวตนแล้วพร้อมด้วยการ มั่นคงในพระรัตนตรัยแล้วก็มีศีล มีศีลที่มั่นคงนะครับไม่มีศีลศีลพัตตปรามาสนะครับมีศีลที่บริสุทธิ์ไม่ด่างพร้อยนะครับแล้วก็มีความมั่นคงในศีลไม่ถือว่าศีลเนี่ยดีกว่าคนอื่นทำให้เราเป็นผู้วิเศษ มาเชื่อในกฎแห่งกรรมเราจะต้องเชื่อในกฎแห่งกรรม เมื่อละสังโยชน์หยาบได้สามประการนี้แล้วเราก็จะก้าวล่วงไปถึงความเป็นพระโสดาบันอริยบุคคลซึ่งก็หมายความว่าเราจะเกิดอีกได้ไม่เกินเจ็ดชาติและในแต่ละชาติที่เกิดเราสามารถจะอธิษฐานจิตขอไปเกิดใน ภพที่ดีกว่าภพมนุษย์ได้เพราะว่าในอนาคตหรือในปัจจุบันเนี่ย เกิดในภพมนุษย์เนี่ยมันไม่ใช่ของดีนะ <laughs> โลกมันร้อนไง <laughs> นะครับแล้วก็มัน สภาพสิ่งแวดล้อมมันก็เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อสมัยในอดีตที่ผ่านมาเยอะแยะไปหมดนะ อนาคตมันจะมองไม่เห็นทางที่มันจะดีขึ้นมาได้นะครับด้วยพลังงานฟอสซิลและมลภาวะที่ ทุกคนก็ทิ้งให้แก่สิ่งแวดล้อม สร้างแล้วก็ทิ้งให้แก่สิ่งแวดล้อมทิ้งไว้ให้แก่โลก จนทั้งโลกเนี่ยหมดหมดความสวยงามไม่น่าอยู่นะครับเกิดมาในภพภูมิข้างหน้าเนี่ยเกิดเป็นคนใหม่เนี่ยมันก็จะมีแต่ทุกขเวทนาก็แข่งแย่งชิงดีกันนะทำให้เราต้องหมกมุ่นในเรื่องของเอ่อ ทุกข์ไปอีกยาวนานหาทางออกจากทุกข์ไม่ได้นะตอนนี้มีโอกาสอยู่ก็เกิดในร่มเงาของพระพุทธศาสนาแล้วทุกท่านก็ขวนขวายนะครับเอาประโยชน์จากคำสอนของพระองค์เนี่ยเอาตัวเองให้รอดพ้นจากอบายภูมินะครับ จะได้ไม่ต้องทนทุกขเวทนาหลังจากที่ตายไปแล้วนะครับ ท่านจะได้ไปสู่สุคติหวังว่าเป็นอย่างนั้นไม่ใช่หวังอะเป็นเรื่องจริง <laughs> นะครับ ในดินแดนของสุคตินั้น เราไม่มีเหงื่อเราไม่มีความร้อนนะครับเราเราไม่หิวด้วยนะอ่านะแต่เรามีตัณหา <laughs> ตัณหาอย่างละเอียดนะครับก็คือว่าอยากจะกินอะไรเดี๋ยวมันก็มีมาให้กินเองมันเป็นทิพย์ ของทิพย์นะครับถ้าเราอยากจะมีสตังค์ซื้อหาในในสวรรค์นะเดี๋ยวเราก็มีสตังค์มาซื้อหาของ มันเป็นเรื่องของอุปทานทั้งนั้นนะในภพต่างๆพวกนี้นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยคือถึงแม้ไม่มีสตังค์เลยแล้วก็มีของกินนั่นแหละ ทุกทุกอย่างสำเร็จด้วยความเป็นทิพย์หรือสำเร็จด้วยใจ สำเร็จด้วยบุญน่ะที่เราสะสมไว้นะครับ แต่ทั้งหมดนี้ทั้งหลายทั้งปวงนี้นะ ความสุขในสุคติภูมิเนี่ยมันก็มีทางสิ้นสุดไปได้ถ้าหากว่าท่านยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่พอหมดวาระก็ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดเป็นมนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกนะครับเป็นเทวดาใหม่เป็นพรหมใหม่ไม่สิ้นสุดจนกว่าท่านจะ พ้นออกจากทุกข์นะครับด้วยอริยสัจจะสี่ประการนี้ ขอความสุขเจริญความสุขความเจริญในธรรมและตัวลุงเองนะ จงมีแก่ทุกท่านนะขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแก่ทุกท่านและตัวลุงเอง <laughs> โอเคส่วนอีกครั้งนะครับเอ่อพูดจาไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะมันติดติดขัดขัดเพราะว่ามันพูดสดนะครับมันไม่ได้ทำสคริปต์ไว้นะ ที่ละเอียดมากนักทำคร่าวๆ ขอความสุขความเจริญในธรรม จงมีแก่ทุกท่านรวมทั้งลุงเองด้วยนะ สวัสดีครับ